เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
จากศิลปะกราฟิก Design ฝีมือคนไทยไม่ธรรมดา ได้กลายมาเป็นลวดลายของกระเป๋าสะพาย ที่ใครต่อใครก็พูดว่านี่คือมิติใหม่ของวงการแฟชั่นไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยแนวคิดการต่อยอดงานศิลปะในรูปแบบที่แตกต่าง อันนำไปสู่ความพิเศษสุด ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะตัดสินและชี้วัดคุณค่าของผลงานจากผู้แทนธุรกิจรายนี้ค่ะ
มันเริ่มมาจากถ้าสมมติศิลปินวาดภาพบน canvas แล้วทำไมเราไม่เอา canvas ออกมาทำเป็น product ชิ้นหนึ่ง ผมกับเพื่อนอีก 2 คนซึ่งเขาเป็น street art ก็วันหนึงเราก็มานั่งคุยกันว่าเออทำไมเราไม่ทำแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา จากงานศิลปะของเขาสุดท้ายก็ end up ที่เป็นกระเป๋า
ธุรกิจกระเป๋าแฟชั่นสำหรับวัยรุ่นทุกวันนี้ มีแนวโน้มการแข่งขันที่สูง และมีตัวเลือกในตลาดที่มาก เพราะในปัจจุบันมีคนรุ่นใหม่มากมาย ที่กลายมาเป็นผู้แทนธุรกิจประเภทนี้ คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตขึ้นจากปีก่อนถึง20%เลยล่ะค่ะ
จุดแข็งของเราก็คือ เรามีงานศิลปะซึ่งเป็นของแท้จากศิลปินต้นฉบับ ทุกใบที่คุณซื้อไปคุณจะไม่ซ้ำกับใคร และจะเป็นงานที่ออกมาจาก Original Artist จริงๆนะฮะ
รูปแบบกระเป๋าของร้านนี้ใช้การปริ้นสกรีนผ่านวัสดุนำเข้าคุณภาพสูงอย่างแคนวาส เลือกใช้หมึกพิมพ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้เครื่องปริ้นคุณภาพสูง และพร้อมใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่ต้นจนถึงหน้าร้านเลยล่ะค่ะ
อาจจะไม่ได้ถึงจุดที่เราจะประสบความสำเร็จมากขนาดที่เราตั้งความหวังไว้ แต่ว่าตอนนี้คือมีความสุขมากที่ได้เริ่มนะครับและทุกวันก็สนุกกับมันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเริ่มนะครับ ถ้าคิดจะทำเริ่มไปเลย
ความพิเศษสุดที่เป็นจุดขายคือความเป็นหนึ่งเดียวในโลก เพราะงานศิลปะหนึ่งงานนำมาผลิตกระเป๋าเพียงใบเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าทุกใบจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยจะมีหมายเลข ชื่อศิลปินเจ้าของผลงาน และภาพงานศิลปะแบบเต็มแนบไปพร้อมกับกระเป๋า เพื่อการันตีว่าสินค้าทุกชิ้นผลิตจากงานศิลปะต้นฉบับจริงๆค่ะ
เพียงแค่กล้าที่จะรีไซเคิลความคิด และกล้าที่จะพิชิตความฝัน ต้องมีสักวันที่คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมคะบนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้ความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่ค่ะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด ค่ะสำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด